ຈະเริญพร นี่ก็เป็นคลิปถ่ายไว้แต่โดนๆ พุ้นละ เป็นคลิปช่วงไปเฮียนเฮ็ดขาบาตรนำอาจารย์โป อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี อันนี้อยู่ตำบลลาดควาย บ้านกุง วัดป่าบ้านกุงใหญ่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเฮ็ดขาบาตร ขาบาตรที่เราจะเฮ็ดนี่ก็เป็นขาไม้ลานเนาะ เป็นขาไม้ลาน เป็นขาบาตรเบอร์ 9 เคิ่ง นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการถักเชือก ถักเชือกยึดไม้ทั้งสองด้านให้มันติดกัน เราจะใช้ทั้งหมดประมาณ 200 ดิ้วเนาะ เราจะถักไปเรื่อยๆ จนพุ้นละ จนครบตามที่เราต้องการพุ้นละ แต่ในการเฮ็ดครั้งนี้ก็เราจะถักอยู่ที่ 12 เส้นเนาะ จากจุดใจกลาง ข้างละ 6 เส้น เราจะถักไปเรื่อยๆ ตอนถักนี่ก็ใช้เวลาพอสมควร ถักเชือกนี่ก็ได้ ระยะเวลาในการถัก 2 วันเนาะ ถึงจะแล้ว ถักเชือกนี่ก็ได้ นั่นการที่เราเห็นเขาเจ้าเฮ็ดขาบาตรนี่ เบิ่งมันบ่ง่ายเลย ไปเฮ็ดกับมือ ในการสอดด้ายสอดเข็มนี่ก็จะเจ็บมือพอสมควรเนาะ บางทีมันก็ฝืด ยิ่งอันเชือกที่สองที่สามนี่ ที่หนึ่งนี่จะสอดยากสุด มันจะฝืด มันจะคับ ที่สองก็บ่ฝืดปานใด ที่สองที่สามก็จะง่ายไปละ เห็นเราก็เฮ็ดไปเรื่อย ค่อยเฮ็ดไป บ่ได้ฟ้าวได้ฮ้อน เฮ็ดไปก็บางอันก็ผิดนำแหน่ ก็ถอดออกใหม่ เสียบเข้าใหม่ อันนี้ก็ได้เณรน้อยเขาเจ้าถ่ายคลิปให้ตอนช่วงเฮ็ด ไปเรียนเฮ็ดนำเพิ่น ไปอยู่นำเพิ่นเดือนหนึ่ง พอดีเฮ็ดได้สองขาเนาะ อันนี้เป็นขาแรก ขาเบอร์ 9 เคิ่ง อีกขาที่สองก็เป็นเบอร์ 8 เบอร์ 8 เคิ่ง ขาที่สอง อาจารย์โปเนาะ เพิ่นจะสอนละเอียดเนาะในการเฮ็ดขาบาตรแต่ละขั้นตอน เพิ่นจะเป็นคนบอกแหละ ครูบาเองก็จะทำตาม เพิ่นจะบอกเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซั้นเด้อ เฮาก็มีแต่เฮ็ดตามที่เพิ่นบอก ตอนแรกก็เบิ่งคือยากเด้ ตอนยังบ่ได้ลงมือเฮ็ด บัดพอได้ลงมือเฮ็ด โอ้ มันก็พอเฮ็ดได้ เฮ็ดตามหลัก ตามแต่ละขั้นตอนไป